วันนี้จะมาปลูกวอเตอร์เครสค่ะ ได้ต้นวอเตอร์เครสมาจากญาติผู้ใหญ่ให้มานะคะ ก็ไปซื้อคู่ถังใบเล็กๆนะคะ มาปลูกวอเตอร์เครส เพราะว่าวอเตอร์เครสเป็นผักที่ชอบน้ำชอบแฉะ ก็เลยซื้อคู่ถังใบเล็กๆมาปลูก ซึ่งไม่มีรูนะคะ ก็จะให้น้ำขัง แต่ว่าถ้าให้น้ำขังเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องลูกน้ำยุงลาย ก็เลยจะปลูกแบบให้ดินแฉะๆค่ะ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องลูกน้ำยุงลายนะคะ ลูกน้ำยุงลายนี้ก็เกิดจากว่าถ้าบริเวณไหนเป็นน้ำนิ่งแล้วก็น้ำขังยุงลายจะไปไข่ใส่นะคะ แล้วก็จะเป็นการขยายพันธุ์ยุงลายซึ่งอันตรายมากนะคะ ก็จะรับผิดชอบด้วยการไม่ปลูกแบบน้ำขัง ครั้งแรกอาจจะขังนะคะ เพราะว่าเราปลูกใหม่ๆเราต้องเทน้ำลงไปเยอะๆ พอครั้งต่อไปเนี่ยก็จะปล่อยให้แห้ง พอปล่อยให้แห้งปุ๊บก็จะลดพอให้ดินแฉะค่ะ จะไม่ให้น้ำขังตลอด ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ก็จะเป็นดินเก่าที่นำไปตากแดดแล้วค่ะ ประมาณ สามสี่ วัน ใช้ช้อนควักดินขึ้นมาแล้วก็วางต้นวอเตอร์เครสลงไปนะคะ วอเตอร์เครสนี้จะมีรากติดมาด้วยนะคะ ญาติผู้ใหญ่ก็ตัดให้มาสี่ต้นมีรากติดมาด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนนี้ใช้ช้อนกับนิ้วมือนะคะ บีบดินให้แน่นเพื่อประคองลำต้นไว้ค่ะ เทน้ำลงไปในคู่ถังวอเตอร์เครสนะคะ ให้ท่วมเลยค่ะ ให้เป็นน้ำขังเลย พอครั้งต่อไปเนี่ย เราก็จะไม่เทน้ำเพิ่มรอจนกว่าดินนะคะ จะแฉะแล้วก็ไม่มีน้ำขังเพื่อป้องกันยุงลายมาไข่ใส่คู่ถังของวอเตอร์เครสนะคะ วอเตอร์เครสเป็นผักที่ชอบน้ำมากนะคะ ชอบน้ำไหลผ่านและชอบอากาศเย็น แต่ว่าบ้านเรานะคะ ก็อากาศเย็นเฉพาะช่วงฝนตกกับช่วงฤดูหนาว ถ้าช่วงอากาศร้อนเนี่ย เราก็ยกกระถางให้อยู่ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไรค่ะ ปลูกผ่านไปได้สองวันนะคะ เห็นไหมคะ วอเตอร์เครสงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ได้สักประมาณสองอาทิตย์นะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะตัดลำต้นนะคะ ตัดลำต้นตัดส่วนยอด ปลูกลงไปในกระถางเดิมนี่แหละค่ะ เพื่อเป็นการให้ วอเตอร์เครสเนี่ยโตเต็มกระถางเลยนะคะ เขาก็จะแตกกออยู่แล้วล่ะค่ะ แต่แม่มะลิซ้อนจะตัดนะคะ ปลูกเพิ่มลงไปเพื่อที่จะได้กินเร็วๆค่ะ วอเตอร์เครสนี้ปลูกได้สองวิธีนะคะ ปลูกด้วยการนำกิ่งมาปลูกนะคะ กิ่งที่มีรากติดมาด้วย แล้วก็ปลูกด้วยการเพาะเมล็ดค่ะ การให้ปุ๋ยวอเตอร์เครสนะคะ ก็ให้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารธรรมดานี่แหละค่ะ อาจจะให้ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ อย่าเกิน สอง ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่ากระถางเล็กค่ะ หรือถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ให้ปุ๋ยคอกก็ได้ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็รดด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรค่ะ เราก็รดพรมเบาๆ ไม่ต้องรดมากนะคะ เดี๋ยวถ้ารดมากจะเค็มแล้ววอเตอร์เครสก็จะตายค่ะ เราก็ต้องค่อยๆรดนะคะ นี่เห็นไหมคะ กระถางนี้งามมากเลยนะคะ เนี่ยรากขาวๆเนี่ยก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะตัดแล้วก็ปลูกเพิ่มลงไปก็จะได้เต็มกระถางแล้วเราก็จะได้เก็บกินค่ะ วอเตอร์ก็แปลว่าน้ำ เครสก็แปลว่าไม้ชนิดหนึ่ง ถ้าเรียกรวมกัน วอเตอร์เครสก็คือผักสลัดน้ำที่คนไทยเขาเรียกกันค่ะ การรับประทานวอเตอร์เครสนะคะ เราก็นำมาเป็นผักในการทำผักสลัดค่ะ หรือว่านำมา ตุ๋นใส่กระดูกหมูแกงจืด ใส่ไข่เจียว แล้วก็วอเตอร์เครสผัดไข่ หรือว่าลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่ากินกับน้ำพริก กินกับลาบ กินแหนมกับลูกชิ้น ได้ทั้งหมดเลยนะคะ สรรพคุณและประโยชน์ของวอเตอร์เครสช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็ง ป้องกันโรคกระดูกพรุน เสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันสุขภาพดวงตา ช่วยลดความดันโลหิต แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย ผักทุกชนิดไม่ว่าจะมีประโยชน์แค่ไหน เราก็ควรกินปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็กินหมุนเวียนกันไป ไม่ใช่ว่าผักวอเตอร์เครสเป็นผักเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ เราก็กินแต่วอเตอร์เครสนั้นไม่ถูกต้องนะคะ เราควรที่จะกินสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปหลายๆชนิดนะคะ ไม่ควรที่จะกินซ้ำๆค่ะ วอเตอร์เครสที่ปลูกที่เห็นนี้เป็นวอเตอร์เครสแท้นะคะ บางคนนะคะจะไปเรียกผักเป็ดญี่ปุ่นน่ะว่าเป็นวอเตอร์เครสไม่ใช่นะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่นก็คือผักเป็ดญี่ปุ่น วอเตอร์เครสก็คือวอเตอร์เครสคนละชนิดกัน เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะเปรียบเทียบให้ดูค่ะ ถ้าเป็นผักเป็ดนะคะ ผักเป็ดเนี่ยจะใบไม่หยักแล้วใบจะเป็นรูปหัวใจค่ะ แต่ถ้าเป็นวอเตอร์เครสเนี่ยใบจะหยักๆแล้วก็จะมีใบเล็กๆรองอยู่ด้านล่างนะคะสองใบแล้วก็ใบใหญ่อยู่ด้านบนหนึ่งใบค่ะ จะต่างกันนะคะเนี่ยแล้วก้านของวอเตอร์เครสจะเล็กๆนะคะ ก้านลำต้นจะเล็กๆ แต่ว่าก้านและลำต้นของผักเป็ดนี้จะใหญ่กว่าวอเตอร์เครสค่ะ เอฟ ซี ก็จะสงสัยว่าอ้าวแล้วคนเข้าใจว่าผักเป็ดญี่ปุ่นน่ะเป็นวอเตอร์เครส แล้วทุกคนก็เรียกว่าวอเตอร์เครสเห็นใน YouTube เนี่ยเขาเรียกผักเป็ดญี่ปุ่นเป็นวอเตอร์เครสนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ บางครั้งแม่มะลิซ้อนก็หลงเรียกว่าวอเตอร์เครสจริงๆแล้วไม่ใช่ จะเป็นผักเป็ดญี่ปุ่น ผักเป็ดนี้จะมีอยู่สามอย่างนะคะ ก็จะมีผักเป็ดญี่ปุ่นอย่างที่เห็นเนี่ย ในคลิปแม่มะลิซ้อนเนี่ยจะเป็นผักเป็ดเป็ดญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีผักเป็ดเขียว ผักเป็ดแดงนะคะ ใบคล้ายๆกับผักเป็ดญี่ปุ่นนี้แหละ แต่ใบเล็กกว่า จะเป็นสีเขียวสีแดงที่เราเห็นกันนะคะ และ เอฟ ซี ก็จะสงสัยนะคะว่าเอ้าแล้วผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ยมันกินได้ไหม แล้วก็ผักเป็ดเขียวผักเป็ดแดงเนี่ยกินได้ไหม กินได้ค่ะก็กินได้เป็นผักชนิดหนึ่ง แม่มะลิซ้อนทุกวันนี้ก็กินนะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่นกินหมุนเวียนไปกับผักชนิดอื่นค่ะ แต่ว่าเป็นผักที่ไม่ได้รับการวิจัยมากเท่ากับ วอเตอร์เครส วอเตอร์เครสเนี่ย มีหน่วยงานต่างๆวิจัยออกมาว่ามีประโยชน์เหมือนที่แม่มะลิซ้อนบอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ แต่ว่าผักเป็ดก็กินได้เหมือนกัน ทุกวันนี้แม่มะลิซ้อนก็กินผักเป็ด และผักเป็ดก็มีประโยชน์ก็เหมือนผักชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเวลาเรากินเนี่ยเรากินให้หลากหลาย อย่าไปกินชนิดไหนซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นผักอะไรนะคะ เรากินหมุนเวียนทุกวันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ กินผักหมุนเวียนเป็นร้อยๆชนิดเลยค่ะ ผักเต็มบ้านเลยนะคะ ที่แม่มะลิซ้อนกินทุกวันนี้ก็เป็นผักไทยๆ เป็นผักที่เกิดเองตามธรรมชาติ เป็นผักที่ปลูกตามฤดูกาลนะคะ เรากินผักที่ปลูกตามฤดูกาลดีที่สุด แล้วก็มีประโยชน์มากที่สุด เพราะว่า ผักตามฤดูกาลปลูกง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีต่างๆนะคะ เราควรที่จะกินผักตามฤดูกาลแล้วก็กินผักให้หลากหลายหมุนเวียนไปนะคะ จะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆเลยค่ะ ก็ทราบวิธีการปลูกวอเตอร์เครสและทราบประโยชน์ของวอเตอร์เครสแล้วนะคะ สุดท้ายนี้แม่มะลิซ้อนก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน แล้วก็น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช นอกจากนี้ก็ยังมีต้นมะตูมแขก ต้นผักหวานบ้าน ต้นผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดชีวิต ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็นสิบสิบปีเลยค่ะ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆพื้นบ้านอีกมากมายรวมทั้งเมล็ดพันธุ์ผักสลัดด้วย เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ